เรื่องที่สี่นะครับ ยินดีด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการแสดงความยินดีกับเพื่อนนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ในโอกาสที่บุคคลนั้นเจริญก้าวหน้านะครับ ในหน้าที่การงานนะครับ อาจจะเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับ หรือว่าเลื่อนตำแหน่งนะครับ เราก็ต้องแสดงความยินดีนะครับ สำนวนคำศัพท์นะครับที่สำคัญนะครับ ก็จะมี congratulation อันนี้นะครับ หรือ congratulation on your จุดๆๆอันนี้นะครับ ก็คืออะไรที่เขาทำสำเร็จนะครับ ในฟังเสียงหน่อยนะครับ คำนี้เราอาจจะได้ยินมาบ้างนะครับ ได้ยินบ่อย ถ้าเกิดว่าเราไปงานรับปริญญานะครับ ที่ไหนก็ก็จะมีป้ายนะครับ ขึ้นป้ายไว้นะครับ ในฟังเสียงหน่อยนะครับ
Congratulations.
อ๋อ congratulation นะครับ
Congratulations.
อ่า โอเคนะครับ อันนี้นะครับ อ่า congratulation อันนี้นะครับ ก็จะขึ้นป้ายเต็มไปหมดเวลาเราไปงานรับปริญญานะครับ แปลว่ายินดีด้วยนะครับสถานการณ์ที่หนึ่งนะครับ situation หนึ่ง อันนี้นะครับ สุดาทำงานที่บริษัท เอ บี ซี นะครับ ได้แต่งตั้งให้ตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ มารีเป็นเพื่อนนะครับ ของสุดาแสดงต้องการแสดงความยินดีนะครับ ก็จะประกอบประกอบด้วยถ้อยคำนะครับ เช่นอันนี้นะครับ มารีก็บอกให้สุดานะครับ I have heard a good news about you นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรนะครับ Hi ก็สวัสดีนะครับ สุดานะครับ I ฉันนะครับ have heard อันนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ยินนะครับ ได้ยินนะครับ ที่ที่มี have อันนี้เป็น present perfect tense นะครับ อันนี้ก็จะบอกเหตุการณ์ที่จบไปแล้วในอดีตนะครับ ก็คือฉันได้ยินเคยได้ยินมาในอดีตนะครับ ที่จบสิ้นไปแล้วนะครับ ได้ยินมาในอดีตนะครับ good นะครับ new นะครับ good ดี new ข่าวนะครับ new แปลว่าใหม่นะครับ แต่ถ้าเติม s นะครับ จะแปลว่าข่าวนะครับ new อันนี้นะครับ about เกี่ยวกับ you คุณนะครับ สุดาก็บอกให้มารีนะครับ สวัสดีมารีนะครับ What is about นะครับ อันนี้อะไรนะครับ it มันนะครับ about เกี่ยวกับนะครับ อันนี้มารีบอกว่ายังไงนะครับ มารีก็บอกว่าสวัสดีสุดานะครับ ฉันได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับคุณใช่ไหมนะครับ สุดาก็บอกว่าสวัสดีมารีนะครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ มารีก็บอก Have you been promoted นะครับ to be a general manager of company recently นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามนะครับ อันนี้พอเอา have ขึ้นข้างหน้านะครับ มันก็จะกลายเป็นประโยคคำถามที่ตอบ อ่า yes no นะครับ ถ้า you have been เนี่ยก็คือเป็นประโยคบอกเล่านะครับ แต่ have you been นะครับ ก็จะกลายเป็นคำถามนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามท้ายประโยคนะครับ นี่ have you been นะครับ นี่ก็คุณนะครับ เวลาแปลก็แปลคล้ายๆบอกเล่านะครับ แล้วก็ใส่คำว่าใช่ไหมนะครับ ตามท้ายไปเลยนะครับ คุณโปรโมทนะครับ เลื่อนขั้นนะครับ to be be เป็นนะครับ เป็นนะครับ general general ทั่วไปนะครับ manager นะครับ manager นี่อะไรเอ่ยนะครับ รู้ไหมเอ่ยนะครับอ่าผู้จัดการนะครับ of ของนะครับ the company นะครับ company company บริษัทนะครับ recently นะครับ เร็วๆนี้นะครับ แล้วมันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับ เราเอาใส่ใช่ไหมตามไปเลยนะครับ ใช่ไหมนะครับ ตามไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ คุณได้ เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท เร็วๆนี้ใช่ไหมนะครับ Yes I have นะครับ ใช่นะครับ อันนี้ก็ ฉันได้นะครับได้เป็นนะครับ อันนี้นะครับ Congratulations on your promotion นะครับ อันนี้ก็ อ่า ไหนเราแปลโปรโมชั่นหน่อยนะครับ เมื่อกี้โปรโมท โปรโมทเป็นเลื่อนขั้นใช่ไหมนะครับ โปรโมทเป็นเลื่อนขั้นครับ โปรโมชั่นก็จะ คล้ายๆโปรโมทนะครับ แต่ว่าโปรโมทเนี่ยเป็นเป็นคำนามนะครับ โปรโมชั่น พอใส่ชั่นไปจะกลายเป็นคำนาม โอ้โทษทีโปรโมทเป็นกริยานะครับ โปรโมทเป็นกริยา โปรโมชั่นเป็นคำนามนะครับ โปรโมชั่นการส่งเสริมการเลื่อนตำแหน่งการสนับสนุนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง คำว่าโปรโมชั่นนะครับ เราเคยได้ยินโปรโมชั่นไหมครับ โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ พวกเรื่องค้าขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องส่งเสริมการขายนะครับ โปรโมชั่นคือการส่งเสริมนะครับ ที่เราคุ้นเคยก็คือส่งเสริมการขายนะครับ ส่งเสริมการขายนะครับ Congratulations ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ On นะครับ on แปลว่าบนนะครับ แต่เวลาเราแปลก็เป็นกับละกันนะครับ your ของคุณนะครับ โปรโมชั่น การเลื่อนขั้นนะครับ อันนี้นะครับ หรือเลื่อนตำแหน่งนะครับ เลื่อนตำแหน่งนะครับ โซดาก็บอก thank you นะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ นอกจากเราจะใช้ แสดงความยินดีในการเลื่อนตำแหน่งนะครับ เราก็อาจจะใช้กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ ชนะเลิศการแข่งขันนะครับ หรือว่าเรียนจบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีป้าย congratulation อยู่นะครับ อ่า Congratulations on your prosperous business นะครับ โอ้ อันนี้ต้องอ่านหน่อยนะครับ อันนี้รุ่งเรืองนะครับ
Prosperous.
Prosperous นะครับ
Prosperous.
อ๋อ prosperous นะครับ อันนี้เจริญ เจริญรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ congratulations ยินดีด้วยนะครับ on บนนะครับ บนแต่ว่าเราแปลว่ากับแล้วกันนะครับ your ของคุณนะครับ prosperous นะครับ เจริญนะครับ business business นี่อะไรเอ่ยนะครับ business อ่า ธุรกิจนะครับ อันนี้นะครับ ยินดีด้วยกับธุรกิจที่เจริญขึ้นนะครับของคุณนะครับ อ่า Congratulations on your success to pass the exam นะครับ โอ้ อันนี้อะไรเอ่ยนะครับ อ่า congratulations ยินดีด้วยนะครับ on บน เราแปลเป็นกับนะครับ your ของคุณนะครับ success นะครับ success อันนี้สำเร็จนะครับ สำเร็จนะครับ to pass นะครับ pass อันนี้คือ อ่า pass คือผ่านนะครับ the exam คือ อ่า การสอบนะครับ การทดสอบนะครับ หรือว่าการสอบนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ยินดีด้วยนะครับกับการสำเร็จการผ่านการสอบของคุณนะครับ กับความสำเร็จในการผ่านการสอบของคุณนะครับ นอกจากแสดงความยินดีนะครับ ก็มีแสดงความยินดีโอกาสอื่นๆนะครับอีกนะครับ อันนี้นะครับ I'm glad that you can come นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรนะครับ I'm นะครับ ฉันนะครับ glad glad อันนี้อะไรเอ่ยครับ เห็นหลายรอบหรือเปล่านะครับ เห็นแล้วหลายรอบไหม glad นี้จำได้ไหมครับ Glad ยินดีใช่ไหมครับ G L A D นะครับ อ่า glad ยินดีนะครับ glad ยินดี I'm glad ฉันยินดีนะครับ That นั่นนะครับ you คุณนะครับ can can นี่อะไรเอ่ยครับ can สามารถนะครับ มันมีอีก can หนึ่งเป็น can กระป๋องนะครับคำมานะครับ ฉันยินดีนะครับ ที่คุณสามารถมาได้นะครับ ฉันดีใจที่คุณมาได้นะครับ อันนี้นะครับ มันจะมีอีก can หนึ่งนะครับ can สามารถนะครับ แล้วเป็น can กระป๋องได้ด้วยนะครับ เราต้องต้องดูประโยคนะครับ ต้องดูประโยคหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นสามารถหรือเป็นกระป๋องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นสามารถนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสามารถครับที่เราเรียนนะครับ เพราะว่าเรามักจะไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับกระป๋องสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเห็น can ก็แปลว่าสามารถไว้ก่อนนะครับ I'm so pleased to see you นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ I'm ฉันนะครับ ฉัน so so มากนะครับ so มาก pleased นะครับ อ่า ยินดีนะครับ pleased to see see พบหรือว่าเห็นนะครับ you คุณนะครับ ฉันยินดีมากนะครับ ที่ได้พบคุณนะครับ หรือที่ได้เห็นคุณนะครับ แต่เราจะเห็นได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องพบก่อนใช่ไหม เราต้องเจอนะครับ ถึงจะเห็นได้นะครับ I'm glad to hear from you นะครับ นี่ก็ฉัน glad ยินดีนะครับ to hear นะครับ อ่า ได้ยินนะครับ from from จาก you คุณนะครับ ฉันยินดีที่ได้ยินจากคุณนะครับ อันนี้นะครับ That great นะครับ that นั่นนะครับ great great เยี่ยมนะครับ อ่า นั่นเยี่ยมนะครับ อันนี้เราแปลเป็นยอดมากนะครับ How wonderful นะครับ how อย่างไรนะครับ wonderful วิเศษนะครับ วิเศษอะไรอย่างนี้นะครับ marvelous นะครับ อันนี้ก็วิเศษนะครับ วิเศษจริงๆนะครับ well done นะครับ well done อันนี้ทำได้ดีนะครับ well ดีนะครับ done ทำนะครับ อันนี้ done กับ do เนี่ย มัน อ่าแปลเหมือนกันครับ done มันมาจาก do นะครับ do do แปลว่าทำนะครับ do แปลว่าทำนะครับ ทีนี้อ่า do ช่องสามนะครับ คือทำในอดีตที่เสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นช่องสามเนี่ยเราก็เปลี่ยน do ให้เป็น done นะครับ done ก็คือทำในอดีตเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็คือแปลว่าแปลว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือทำทำดีนะครับ คือทำอะไรบางอย่างที่เสร็จสิ้นไปแล้วในอดีตนะครับทำได้ดีนะครับ You did a good job นะครับ คุณทำได้ดีมากนะครับ You you คุณนะครับ did did ก็ ก็เหมือน done นะครับ เหมือน do เหมือนกันนะครับ แปลว่าทำเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นช่องสองนะครับ done เป็นช่องสามนะครับ แปลว่าทำเหมือนกันครับ did a good good ดีนะครับ job งานนะครับ คุณทำงานได้ดีมากนะครับ คุณทำงานได้ดีนะครับ You did a good job นะครับ โอเคนะครับ อ่าอันนี้ตัวอย่างแก้วตาคุยกับวิชัยนะครับ แก้วตาก็บอกว่า Good evening วิชัยนะครับ Where สุดานะครับ Good evening นะครับ Good evening นี่อะไรนะครับ Good evening สวัสดีนะครับ ตอนเย็นใช่ไหม ตอนเย็นครับ วิชัยนะครับ Where สุดานะครับ Where ที่ไหนนะครับ มี is ด้วยนะครับ you นะครับ สุดานะครับ สวัสดีตอนเย็นวิชัยนะครับ สุดาอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้นะครับ วิชัยว่ายังไงนะครับ Good evening นะครับ ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ มิสแก้วตานะครับ นางนางสาวแก้วตานะครับ แต่เรามักจะแปลเป็นคุณแก้วตานะครับ สุดา is over there นะครับ สุดาอยู่นะครับ over there อ่า ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ โน้นนะครับ อ่า over แปลว่า แปลว่าเหนือนะครับ เกินมากกว่านะครับ เกินเหนือนะครับ ข้ามนะครับ over นะครับ over แปลว่าเหนือมากกว่านะครับ ข้ามนะครับ อ่าเราจะแปล over there ก็ได้นะครับ อ่าข้ามแล้วกันครับ At ที่นะครับ table นะครับ table โต๊ะนะครับ where where อ่าที่ไหนนะครับ where ที่ไหน อ่าเราเราแปลเป็นตรงที่นะครับตรงที่แล้วกันนะครับ ตรงที่มาลีนะครับ is sitting นะครับ is sitting กำลังนั่งนะครับ sit แปลว่านั่งใช่ไหมนะครับพอเติม ing นะครับกลายเป็น present continuous นะครับก็จะ เวลาแปลมันก็ต้องมีกำลังนะครับกำลังนั่งนะครับ I will ฉันจะนะครับ go ไปนะครับ tell นะครับบอกนะครับ her หล่อนนะครับ that นั่นครับ you have อะไรนะครับ คุณนะครับ อะไรมาถึงนะครับ มาถึงแล้วนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ อะไรอันนี้นะครับ A R R I V E นะครับ A A R R I V E นะครับอันนี้มาถึงนะครับ อันนี้เป็นช่องหนึ่งนะครับพอช่องสองหรือช่องสามนะครับอันนี้ตัวนี้มันจะเติม ed นะครับตัวนี้มันจะไม่เปลี่ยนรูปเหมือนดูนะครับ ดูช่องสองเป็น did นะครับช่องสามเป็น done นะครับแต่อันนี้อะไรนะครับถ้าเกิดว่าช่องสองนะครับก็เติม ed เฉยๆแต่มันมี e อยู่แล้วนะครับเราก็เลยเลยเติมแต่ d นะครับกลายเป็นช่องสองนะครับ ช่องสองและช่องสามนะครับอันนี้ก็แปลว่ามาถึงแล้วนะครับ อันนี้อะไรมาถึงนะครับแต่ถ้าเป็นอดีตนะครับอดีตเติม ed นะครับ มาถึงในอดีตนะครับก็คือมาถึงแล้วนะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับ มาถึงในอดีตนะครับคือมาถึงแล้วนะครับ you have อะไรนี่นะครับก็คือคุณนะครับมาถึงแล้วมาถึงในอดีตนะครับก็คือมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ อันนี้วิชัยก็บอกสวัสดีตอนเย็นคุณแก้วตานะครับสุดาอยู่นะครับ อ่าโต๊ะนะครับ ตรงที่อ่าสุดาอยู่ข้ามไปตรงโน้นนะครับสุดาอยู่ข้ามไปตรงโน้นครับที่โต๊ะนะครับตรงที่มาลีกำลังนั่งอยู่นะครับฉันจะไปบอกหล่อนนะครับ ว่าคุณมาถึงแล้วนะครับ อันนี้นะครับ แก้วตาก็บอก thank you วิชัยนะครับ Thank you ขอบคุณนะครับ ขอบคุณวิชัยนะครับ วิชัยบอก you're welcome นะครับ อ่า อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ เราเคยเคยเห็นป้าย welcome หรือเปล่านะครับ ที่แถวแถวโรงแรมนะครับ
ยินดีต้อนรับป่ะครับ
อ่า ใช่ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ welcome แปลว่ายินดีต้อนรับนะครับ อ่า you're welcome อันนี้ก็คือ อ่า you ก็คุณใช่ไหมนะครับ welcome ยินดีต้อนรับนะครับ ในที่นี้ก็แปลว่าด้วยความยินดีนะครับ คือสำหรับคุณแล้วเราอ่าก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะทำให้นะครับ อันนี้ก็ก็แปลว่าด้วยความยินดีนะครับ อ่าทีนี้อ่าสุดาว่ายังไงนะครับ สุดาบอก Good evening Miss แก้วตานะครับ I'm glad that you can come นะครับ Good evening ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ Miss แก้วตานะครับ นางสาวแก้วตา เราแปลเป็นคุณแก้วตานะครับ I'm glad นะครับ ฉันนะครับ glad ยินดีนะครับ that นั่น you คุณนะครับ can นะครับ can เมื่อกี้สามารถกับกระป๋องนะครับ เราแปลสามารถก่อนนะครับ มักมันอ่ามักจะไม่ไม่ค่อยเป็นกระป๋องเท่าไหร่นะครับ can come มานะครับ สวัสดีตอนเย็นคุณแก้วตานะครับ ฉันยินดีนะครับ ที่คุณสามารถมาได้นะครับ I'm willing to นะครับ I'm glad to hear that you have uh, you well done นะครับ You got the high uh, highest mark in English นะครับ โอ้ไหนก็มาอ่านหน่อยนะครับ อ่า
I'm willing to. I'm glad to hear that you've well done. You've got the highest marks in English.
โอเคนะครับ อีกรอบนะครับ
I'm willing to. I'm glad to hear that you've well done. You've got the highest marks in English.
โอเคนะครับ อ่า I'm willing นะครับ willing แปลว่าอะไรนะครับ will เต็มใจนะครับ Will will ตัวนี้จะนะครับ พินัยกรรมนะครับ พินัยกรรมก็ได้นะครับ will อันนี้นะครับ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำใจนะครับ will อันนี้นะครับ willing นะครับ willing อันนี้จะเต็มใจนะครับ เป็นเต็มใจนะครับ ตั้งใจสมัครใจนะครับ อันนี้เราแปลเป็นตั้งใจแล้วกันนะครับ ฉันตั้งใจนะครับ I'm glad to hear that นะครับ ฉันนะครับ glad ยินดีนะครับ to hear ได้ยินนะครับ that นั่นนะครับ you well done นะครับ คุณนะครับโอ้โอ้อ่าคุณ well ดีนะครับ done ทำนะครับ you have got the high highest mark in English นะครับ อันนี้ก็คุณนะครับ ก็ได้นะครับ ได้รับนะครับ highest นะครับ อันนี้ สูงที่สุดนะครับ สูงที่สุดนะครับ mark mark อ่าคะแนนนะครับ in ในนะครับ English นะครับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้นะครับ high highest นะครับ highest อันนี้นะครับ อันนี้แปลว่าสูงที่สุดนะครับ high แปลว่าสูงใช่ไหมครับ อันนี้สูงสุดนะครับ อันนี้จะมาจากคำว่า high นะครับ high อันนี้แปลว่าสูงนะครับ พออ่าเป็นอ่าสามขั้นนะครับ ขั้นกว่า ขั้นกว่าจะเป็น higher higher นะครับ higher สูงกว่านะครับ ถ้า <coughs> สูงที่สุดนะครับ สูงที่สุดจะเป็น highest อันนี้นะครับ สูงสุดนะครับ ไหนฟังเสียงหน่อยนะครับ
Highest.
อ่า highest นะครับ
Highest.
อันนี้นะครับ อันนี้อ่าฉันตั้งใจนะครับ คืออ่าฉันตั้งใจจะมานะครับ ฉันยินดีนะครับอ่าที่คุณทำได้ดีนะครับ คุณได้คะแนนสูงสุดนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้นะครับอ่าไหนลองแปล mark หน่อยนะครับ mark นี่ อ่าแปลว่า เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายนะครับ หรือคะแนนก็ได้นะครับ คะแนนบันทึกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าเครื่องหมายหรือว่าคะแนนนะครับคำว่า mark อันนี้นะครับ อันนี้ก็ เวลาครูตรวจ ข้อสอบนะครับ ก็จะขีดขีดแดดใช่ไหมข้อไหนถูกก็จะแดดไว้ถูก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 เงี้ยครับ อันนี้ก็คือคือเครื่องหมายนะครับ ก็คือ ถ้าได้เครื่องหมายมากที่สุดก็หมายถึงได้คะแนนมากที่สุดนะครับ อันนี้นะครับ Thank you for your kindness นะครับ อันนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับความใจดีของคุณใช่ไหมนะครับ Thank you ขอบคุณนะครับ โอ้โอ For สำหรับนะครับ your ของคุณนะครับ kindness ใจดีนะครับ อันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับความใจดีของคุณนะครับ โอเคนะครับ อ่า อันนี้ข้ามไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ